สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ได้ยินคนเขามักจะพูดกันว่าคนนี้คือคนที่ใช่บางทีก็สงสัยนะครับว่าคนที่ใช่มันคืออะไรมันต้องเป็นยังไงกันแน่กำลังดูใจกับคนคนหนึ่งอยู่ก็ยังตอบตัวเองไม่ได้สักทีว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วหรือยังสับสนวุ่นวายถามใครก็ไม่ได้คำตอบไม่ต้องเครียดนะครับวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันว่าคนที่ใช่ต้องมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างลองไปเช็คพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน หกวิธีดูคนที่ใช่เจอแบบนี้คว้าเอาไว้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง เขาอยู่ข้างคุณในเวลาที่เจอปัญหาเวลาที่คุณต้องเจอกับปัญหาไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับคุณจะมองเห็นเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอแล้วก็จะเป็นคนแรกๆด้วยนะครับ สอง เขาเข้าใจคุณในทุกๆเรื่องคุณอยู่กับเขาแล้วรู้สึกสบายใจและสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่คุยกันรู้เรื่องไปซะหมดทุกเรื่องเข้าใจกันไปซะทุกอย่างเหมือนเป็นคนคนเดียวกันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สาม เขารับข้อเสียของคุณได้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะมีข้อเสียมากมายเลยนะครับแต่เขาก็ยังเห็นคุณเป็นคนดีของเขาเสมอน่ารักจริงๆ สี่ อะไรที่เป็นความสุขของคุณเขาจะสนับสนุนคุณเต็มที่เขาไม่เคยห้ามเลยนะครับเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรมิหนำซ้ำเขายังคอยช่วยเหลือ support คุณอยู่ตลอดแถมให้คำแนะนำที่ดีอีกด้วยนะครับ ห้า เขาเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงความเป็นคุณให้อิสระแก่คุณในการไปพบปะเพื่อนฝูงหรือว่าคุณอาจจะใช้เวลากับอย่างอื่นมากกว่าโดยที่เขาไม่งอแงหรือว่างี่เง่าให้คุณนั้นเสียสุขภาพจิตนะครับ หก เขาเข้ากันได้ดีกับสังคมของคุณเขาเข้ากับกลุ่มเพื่อนๆของคุณได้เข้ากับครอบครัวของคุณได้ดีสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณได้ทุกอย่างคนแบบนี้แหละนะครับที่จะอยู่กับคุณได้อย่างไร้ปัญหา เห็นไหมครับสำหรับหกวิธีดูคนที่ใช่เจอแบบนี้คว้าเอาไว้เลยที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ถ้าเพื่อนๆเจอคนที่มีคุณสมบัติครบทั้งหกข้อนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ